วันนี้แม่ขอชวนมาเคาะต้นทุนอาหารเวียดนามกันบ้าง เป็นเมนูง่ายๆอย่าง บั๋นหอยหมูย่าง หรือที่เรารู้จักกันในชื่อ หมูย่างเส้นหมี่เวียดนาม หมูนุ่มๆ หอมกลิ่นเครื่องเทศ กินคู่กับเส้นหมี่สไตล์เวียดนาม ผักและน้ำจิ้มรสกลมกล่อม ต้นทุนกล่องละ สามสิบหกถึงสามสิบเจ็ด บาท ใครอยากทำขายเป็นอาชีพเสริม มาดูวิธีการทำกันค่ะ แม่เริ่มจากทำส่วนผสมหมูย่าง ปั่นรากผักชี กระเทียม พริกไทย และตะไคร้ให้ละเอียด ใส่ลงในเนื้อหมู ปรุงรสด้วยน้ำตาลปี๊บ ซอสหอยนางรม และน้ำปลา คลุกเคล้าให้เข้ากัน นำเข้าตู้เย็น สองถึงสาม ชั่วโมง ระหว่างนั้นก็ทำส่วนผสมน้ำจิ้ม โดยผสมน้ำจิ้มไก่ น้ำตาลทราย น้ำส้มสายชู และน้ำอุ่น เปิดไฟอ่อน คนให้เข้ากัน พอส่วนผสมเข้ากันดี ปิดไฟ พักไว้พออุ่น แล้วจึงใส่แครอทและหัวไชเท้า ผสมให้เข้ากัน ตักน้ำจิ้มใส่กระปุกประมาณ ห้าสิบ กรัม แล้วปิดฝา ต่อจากนั้นนำเนื้อหมูที่หมักไว้ลงย่างบนเตาจนสุกหอมทั้งสองด้าน แล้วหั่นหมูย่างเป็นชิ้นพอคำ ต่อด้วยต้มน้ำพอร้อน อย่าให้เดือดมาก ใส่เส้นหมี่เวียดนาม ต้มประมาณ สองนาทีครึ่ง ตักขึ้นผ่านน้ำเย็น พักไว้ในจานหรือตะแกรง จัดผักกาดหอม โหระพา เส้นหมี่เวียดนาม หมูย่าง และน้ำจิ้ม ลงกล่อง โรยด้วยหอมเจียว ต้นหอม ปิดฝา มาเคาะต้นทุนกันค่ะ หมูย่างเส้นหมี่เวียดนามสูตรนี้ ต้นทุนกล่องละ สามสิบหกถึงสามสิบเจ็ด บาท ใครจะขายสามารถตั้งราคาที่กล่องละ หกสิบห้า บาท ปรับราคาตามแพ็กเกจจิ้ง ค่าเช่า พื้นที่ที่ขาย และค่าแรงได้เลย อัตราส่วนวัตถุดิบและราคา แม่จะค่อยๆขึ้นไว้ให้ สามารถแคปไปใช้ได้เลยนะ โดยราคานี้อาจขึ้นอยู่กับแหล่งวัตถุดิบที่ซื้อ และคุณภาพของวัตถุดิบ สามารถเลือกใช้กันได้ตามสะดวก เวลารับประทานก็จัดเส้นหมี่ ผักกาดหอม โหระพา หมูย่าง ม้วนรับประทานกับน้ำจิ้มได้เลย ใครอยากให้แม่ลองเคาะต้นทุนเมนูไหนอีก สามารถกดติดตาม แล้วคอมเมนต์กันไว้ได้เลยนะ